สบายดีป้าลุง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องน้องพาโชคเด้อป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้แม่ตาเข้าครัวเฮ็ดเมนูหยัง
แกงผัก
อ้าว เบิดแนวกินละบาด แกงผัก
บ่แกงผักได้ ผู้ผักขมหมัดหนึ่ง แกงผักขมใส่ซี้น ซี้นเศษ
จะผักอะหยะบาด ซี้นอยู่ไส
นี่ มักผักพี่น้องเอ้ย แม่ตามักกิน
ผักขมกับผักหอมป้อม
นี่ ผักขม แกงอ่อมผักขมใส่ซี้นเศษเนาะ ซื้อซี้นเศษมากินแลง
คือเป็นสีนี้
ให้ผ้าห่มนะ ห่มนะ ผ้าห่มแหละ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แม่ตามักใส่ผักหลายๆ บ่แม่นว่าอันใส่ผักหลายก็บ่แม่นว่าสิอันนั้นดอกพี่น้อง แนวกินเฮาก็มีนะอยู่เนาะ แต่ว่าอันมักกินผักนะ ก็เลยใส่ผักหลายๆ จักหน่อยพี่น้องสิเข้าใจว่าใส่ผักหลายนะ ประหยัดแนวกินแนวอยากก็แม่นอยู่ ประหยัดแนวกัน
จัดจัด ซี้นเศษ แกงบ่ แกงซี้นบ่ อ่อม
เออ อ่อม แกงอ่อมผักขม
แกงอ่อมผักขม
ซี้นเศษ
สรุปอ่อมผักขมหรืออ่อมซี้นเศษ อ่อมผักขม
อ่อมซี้น
อ่อมซี้นใส่ผักขม
อ่อมซี้นใส่ผักขม
ก็เรียกอ่อมผักขมใส่ซี้น
เป็นเดียวกันนั่นแหละ นี่
ข้าวเบือ
ข้าวเบือไปจักหน่อย
กินแล้วติดใจ
กินแล้วติดใจ ใส่น้ำบ่หลาย พอดีส่ำ ชิม แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
โอ้ย สุดยอด ใส่ผักขมหลายๆ ผักขมกับผักชีกับผักหอมป้อม
มากินนำกันเด้อป้าลุงเด้
อ มากินนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณป้ามาเด้อคุณป้าเด้อ ใส่พายได้นี่นะ แกงคุณป้ามักได้นี่ เรียบร้อย
ปลูกข้าวโพดหลายๆ
นึ่งลูกชิ้น แกงดูกงัว
แมงมดแมงกินเบิดทำไมเนาะ
ใส่ผักขม
ให้มันเจ๊งซะ
แกงอ่อม นึ่งเผือก
ปลูกซะ
ลาบขมๆ
สองสามไร่บ่กินเบิด
ลาบขมๆนี่บ่าวแฮมหมูไอ้มิดเอามา มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆเด้อ สองพาเต็มๆเลย มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆจ้า เบิดสุผู้สุคนมาเด้อ อาหารแลงบ้านเฮา เตรียมพร้อมแล้ว เข้าแล้วเด้อพี่น้อง มาเด้อ ป๊าดโธ่ สองพาเต็มๆเลย
มาดีพี่น้อง
จะออกเห็ดนี่ จะออกเห็ดตรงนี้
โอ้ย มาแม่ กินลูกชิ้นมาไหม
กินเลย
ลวกปลาไว้ให้
มากินนำแน่
ไว้บ่มักอัน
เนาะ
กิน
ตาตา
กินข้าว กินข้าว
ลวกไว้กินเนี่ยแหละ บ่มีคนมากิน
กินข้าวกันเด้อ
โอ้ย
กินข้าว
มากินเลย
บ่อยากบ่
มาเด้อ เกด มาเด้อ ลูกชิ้นมาได้
แบ่งให้แล้ว
เกด
เอามาเบิดแล้วจ้ะ
อันยังฮะ เออ จงเอาให้อ้ายนะ
เอาเปิดด้วยนะ
มันมีแต่มัน อยากกินคือเก่า
ฮะ
มาแม่ มาแม่ กิน
มา มา
มา มากิน กิน มา มา
เดี๋ยว ใหญ่ไปใส่บ่ได้ ติ๊กบิ๊ก เพิ่นมา เพิ่นนั่นแหละอาบน้ำ
เดี๋ยวพี่อันทวน
นี่นี่จ้ำตัวหนึ่ง
นี่จำเจ้าเสีย
คิดน้ำไหน
มาเด้อมาเด้อ ไปดันมาเด้อกินลูกชิ้นเด้อ กินหนึ่งลูกชิ้นเด้อ เอามาไม่อ่อน
มานะจน
ไป มา
ลวกว่าเขาจะเพี้ยนไปถูกว้าว
ไม่เปิดมากินเหรอ
ไม่อยาก ยกอยาก
ตรงนั้นเลยเหรอมึงกินบ่
กินนี่แล้วลูกเปิด กินทั้งเขา
มันบอกคนเคยสวย
เอาไปประกอบไปเรื่อย
ป้าเจ้าคือจะกินลำบากนะ นี่ก็ คือจะกินลำบาก อะไรไม่ยาก กิน
ข้าวสาย
ไปเท่าเวียง ไปเท่าเวียงเนี่ยทั้งเท้าใส่แล้วตกตุ้ยแล้ว น้อยเนาะ
นางนุ่มภาษา
ไปเท่าเวียงขั้นเท้าใส่นี่เราเห็ดตุกแล้ว ไปเท่าเวียงนะขั้นเท้าใส่เราเห็ดตุก ตอนนั้น บ่เคยเท้าใส่เราเห็ด
เออเอาไหนแล้วยังเห็นเอาเท้าใส่แล้วเอามือ แป้ง มันไปกินเขา เราแล้วเห็น
เนี่ยนะกินนะ
กินเขาก็บ่ให้นางจะมอง
ข้าวง่ายกว่าเห็น
นั่งนั่งแล้วนี่เพราะว่าเอาจะ
ไปหรอมันคือนะเฮ็ดหรอ
นางก็จะมาดูนางบ่งาม
เนี่ยยัง
บ่งาม
ไปเลยเอาเอา จะผ่าผ่า
อด
ไม่ได้หรอ บอกว่า
จางแรกมันแจกขึ้นมา
มา ให้จะใส่
มา
พี่ใส่ มันเป็นพี่ก็เหรอ
อ้าว
ใบบุญเด้ ย้อนเจ้า
ไปเบิ่งหนัง จะต้องหามอนเสียงมันบริมอน
เบิ้งใส่ โอ้คืองามใช่วะ
ถ้าก็น่าอยู่นาเราก็เบิ่งเราสนใจ มีจังงาน
ส่งผมไป นั่นสิละผมไปติ
มันมีจานอย่างนี้ด้วย
บอก
จานนั้นใส่ของกินนี่
มัน
จานดำนะ
โอ้
ทอดต้องมาเลย
มันนี่
แดงทอด
แม่นบ่
หลาย
เขาก็ต้องเอาให้
บ่ได้ ใส่สูทสีชมพูอะไรมันแมว
ใหญ่
ทำไม
เสื้อบุโส
แป้งมันใส่แป้ง
ใส่สีชมพูกับบ่
นี่ก็ใช่ดิ
กระสูบไปมาเนาะ
ไปนะ เชื่อลูก
มากระลอกแต่โคโค
ลาเลยพี่น้องสำหรับวันนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องสบายดี